ลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอเลย กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างกันเห ไปจนใจหยุดหยุดอาตันบอกรักแม่แล้ว
แล้วขาดฉันได้ไงเนี่ย
โอ้โหนี่เขาบอกให้หยุดแป๊บหนึ่งโอ้เจ็บเสียงดังมาเอามาเอามา โอ้ แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ ไม่พร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ บอก
รักแม่
โอ้โห หอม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  หอมโอ้ย โอ้ย โต เล็กจนใหญ่ นี่จะละอะไรมิใช่ได้นะเพราะข้าน้ำนมอ่ะแฮมแฮม
รักแม่
ให้แฮมบอกเสียงดังๆแฮมไม่ได้ยิน โอ้โห หอมแม่หอมหน่อยหอมหอม เฮ้ยไม่เห็นข้างนู้น โอ้โห โอ้ นคิดพินิจให้ดี ถ้าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนมอ้าวอ้าวอ๋อนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห เจ๊ บอกรักแม่เร็วบอกรักแม่ บอกรักเร็ว โอ้หอมหน่อยหอมแม่หน่อยเร็ว โอ้โห ถึงไหนแล้วพี่ ผมเพื่อนชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปี่ยมดังเหมือนฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอออ้าว โอ้ ลูกเยอะ ต่อ
อันนี้ดกกว่าอันนี้ดกกว่า
คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมโน ถึงคิวห้อยนะถึงคิวห้อย ให้เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมอันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินอ้าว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  เฮ้ยไอ้ขอได้ยินหน่อยได้ยินบอกรักแม่ หอมหอม อาหอมอาหอม คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินว้าว บอกรักนะ
ขอไม่เข้าประชุมค่ะ
โอ้โห
บอกค่ะ คุณจะคุณฝากดิฉันบอกทุกคนว่า
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบอ่ะ
เก็บหัวใจดวงนี้ไว้ให้แม่คอยดูแลเฝ้าชูเอาใจใส่ ด้วยลูกรู้ว่าแม่เฝ้าห่วงใย อยู่ที่ไหนก็รักแม่ไม่เปลี่ยนแปลง
เก็บไม่ได้ไม่ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะ เย็บ
แม่ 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 คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคาร เป็นพระพรหม เป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรไม่ลางเลือน น้ำตาแม่รินไหลเมื่อลูกร้าย น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่หลั่งลงรดพื้นดิน เมื่อได้ยินลูกเสียเพลงเนรคุณ
โอ้โห ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม อ้าวเบลแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันอ่านเอ้ยอ่านจะเล่นเหรอ อะไรอ่ะ ไม่มีเหรอโอ้ จบ โอ้ จบนะตรงนี้ มีป่ะ
แม่นี้มีบุญ ไม่ได้เตรียมมา
<laughs>